สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องมื้อนี้มา ย่างก็ผัดหนูบ่พี่น้องขมๆน้ำบ่เจาะ แม่นะครับพี่น้องหลายอย่างพี่น้องหนูนี่สับเรียบร้อยแล้วนะครับกับผักประกอบละขาดบ่ได้ก็คือยอดผักกระเดาพี่น้อง มา ผัดเครื่องก่อน อืม เอา คั่วเครื่องให้มันหอมๆก่อนพี่น้อง เอา ผัดนี่เพื่อให้มันหอมพี่น้องเอ้ย อืม อืม นี่พี่น้องหนูสับพี่น้องสับเรียบร้อยแล้วครับ เอา เอาลง โอ้มัน เป็นช่วง ช่วงนา เป็นฤดูกาลเพิ่น เอาน้ำใส่น้ำเออ <laughs> เขาจะใส่น้ำจังซี่ประมาณสองถึงสามน้ำพี่น้องครับเพราะว่าเพื่อให้มันให้หนูมันสุกพี่น้องครับถ้าหนูมันสุกแล้วเขาจะมาปรุงเนาะ เอาพี่น้องครับ หลังจากที่กาว่าสุกแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาน้ำใส่เนี่ยบ้างแล้วแล้วก็มันแห้งแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็แห้งแล้วก็ใส่ใหม่นะครับผัดไปจะคราวหนึ่งให้เครื่องมันเข้าถึงกัน เนาะเฮาก็มาปรุงบาดนี่พี่น้อง เอา รสดีเนี่ยจักนิดนึงพี่น้องจังบ่ต้องแต่งแต้มหลาย ผงนัว ผงนัวเข้าไป แล้วก็ น้ำปลาจักนิดนึงพอ ใส่ <laughs> ปลาแดกน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> อีสานบ้านเฮา <laughs> ผู้มัก เนาะผู้บ่มักก็อย่าใส่ครับพี่น้องแล้วก็ ต่อไปก็ขม นี่ เบิ่งขม ขมจากวง <laughs> เอา ผักกระเดา <laughs> ใส่เข้าไป เอาเบิ่ง <laughs> แล้วแต่ผู้มักได้พี่น้องเอ้ยคันผู้บ่ มักใส่ขมหลายก็อย่า ใส่คือจังผม อืม อืมเอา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 เบิดเลย <laughs> นั่น เห็นบ่ครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือใบกะเพราบานพี่น้องครับ ใบกะเพรา ใบกะเพราแล้วก็ หอม ลูกโดดใส่เข้าไป ยุบยุบลงอย่างเดียวพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ วนกัน น้ำบ่เจาะเด้อพี่น้องครับ สูตรน้ำบ่เจาะ ขัวหนู น้ำบ่เจาะขมๆนี่ <laughs> สีใสๆพี่น้อง ดับกลิ่นมันอีกนิดนึง เอา โอ้หอมละบ้านนี่ <laughs> หอมแล้วพี่น้อง <laughs> หอมมันน้ำใสๆที่ไหนบุ เอาอีกนิดดิ เอา นี่พี่น้องสูตรจ่ากวาง ขัวหนูขมๆน้ำบ่เจาะนะครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับไป เรียบร้อยพี่น้องครับมา อ่าอหย่างก็ ขัวบ่ หรืออย่างเพื่อนเอื้อนอย่าง ขมขม <laughs> สิว่าว่ามันผัดเผ็ดเนาะพี่น้องเอาผัดเผ็ดใส่ผักกระเดาขมขม <laughs> เบิ่ง เฮ็ดเองนะพี่น้องมันจังสีแซ่บ จังสีได้ดังใจเจ้าของ มาอหย่างบันเสียงอย่างพี่น้อง <laughs> ห่อนอยู่ยังห่อนบ่เดี๋ยว อืม ไปได้พี่น้องครับ อืม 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 ต้องใส่น้ำเอาเจาะพี่น้อง ผักกระเดาเข้าไปน้ำเนี่ยโอ้ เบิดครับ ช่วงเกี่ยวเขาเป็นฤดูกาลของเพิ่นครับ อื้อหือ ขมดีครับพี่น้อง หอมตีลังกาไปแล้วพี่น้อง ถ้าว่าขมอำลำกันนี่แหละพี่น้อง อำลำแท้ๆ อืม <laughs> มาเพิ่นมักขัวหนูจ่ากวางพี่น้อง อืม ถ้าเป็นสูตรจ่ากวางก็ประมาณนี้พี่น้อง อีกทางอื่นกติพัดจนแห้งเนาะ สำหรับผมแล้ว ผัดสักพักหนึ่ง เครื่องหอมๆหน่อยจังเอาหนูลง บัดเขาก็เอาน้ำใส่ไปน้ำน้ำมันแห้ง เพื่อให้หนูมันสุก สุกดีเรียบร้อยแล้วเขาจังปรุง ปรุงแล้วเขาจังเอาผักใส่พี่น้องเอ้ย ขมอำลำ อืมว่าก็บ่ไปใส่ให้ตัว เอาพี่น้องครับ ขัวหนูขมๆน้ำเจาะนะครับ สูตรจ่ากวางเป็นช่วงฤดูกาลที่พี่น้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับหลายๆท่านนะครับก็สิได้ผลผลิตนะครับ ตามต้องการเนาะพี่น้องหลายๆท่านที่บ่ได้ตาม ความต้องการในต้นปีนะครับ ไปสู่กันใหม่ในปีหน้าเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ